บทที่ 5067 ทั้งลี่ในแอนซองและ 390 รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย พวกเขาไม่คาดคิดว่าเย่เฉินจะวางแผนที่จะใช้ว่านหลงเตี้ยนเพื่อช่วยพวกเขาแก้ปัญหาการช้อปปิ้งง่ายๆ ซึ่งฟังดูเป็นแรงจูงใจมากเกินไปอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาคิดว่าทุกคนจะสามารถหาเงินจากการใช้แรงงานรายวันในอนาคตเพื่อซื้อสิ่งต่างๆจากโลกภายนอกสำหรับตนเองและครอบครัวได้จริงๆพวกเขาย่อมมีความคาดหวังอยู่ในใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 390 เขาไม่มีอิสระมากเท่าลี่ในแอนซอง ท้ายที่สุดลี่ในแอนซองเคยเป็นกัปตันของเซี่ยวคิวดับลิเว่ยมาก่อน มันแข็งแกร่งกว่า 390 มาก ซึ่งอาศัยอยู่ใต้ดินตลอดทั้งปีและแยกตัวออกจากโลก 390 ได้อธิบายให้ลูกชายฟังเป็นเวลาหลายปีเพื่อให้ลูกชายเข้าใจว่าโลกเป็นวงกลม อย่างไรก็ตามลูกชายของเขาไม่เคยออกไปปฏิบัติภารกิจ ไม่เคยเห็นโลกภายนอก และ 3,900 ก็ไม่สามารถแม้แต่จะสร้างโลกขึ้นมาได้ ไม่มีทางที่สมเหตุสมผลที่ลูกชายของเขาจะเข้าใจความจริงที่เรียบง่ายที่สุดนี้ เมื่อแบบจำลองที่เย่เชนพูดถูกนำมาใช้และเขาได้รับเงิน เขาสามารถซื้อโลกด้วยเงินเพียงไม่กี่ดอลลาร์เพื่ออธิบายให้ลูกชายของเขาทราบถึงองค์ประกอบที่แท้จริงของโลก เย่เฉินพูดอีกครั้งในเวลานี้ อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับการคัดเลือกกำลังแรงงาน ฉันหวังว่าคุณจะสามารถรวมครอบครัวเป็นหน่วย เพื่อให้แต่ละครอบครัวสามารถเลือกกำลังแรงงานที่แข็งแกร่งเพื่อเข้าร่วม เพื่อให้ความยุติธรรมและความยุติธรรม สามารถรับรู้ได้ถึงที่สุดตกลงครับ ทั้งสองคนพยักหน้าและตกลงโดยไม่ต้องคิดความคิดของเย่เชนสอดคล้องกับแผนของพวกเขา เย่เชนกล่าวต่อว่า นอกจากนี้หากสมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วมในงานสนับสนุนด้านโลจิสติกส์พวกเขายังต้องชำระเงินเดือนตามประเภทงานและภาระงานจริง นอกจากนี้หากมีเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แต่ละคนจะได้รับนมในอัตราเดือนละ200 ดอลลาร์สหรัฐสมาชิกในครอบครัวจะเป็นผู้รวบรวมและจัดการเงิน อย่าลืมอ่านหนังสือใน http URL ครั้งที่สองค่านม ทั้งสองงงไม่เข้าใจว่าเงินนั้นหมายถึงอะไร เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมย มันเป็นเพียงผลประโยชน์เล็กน้อยที่ฉันมอบให้กับเด็กๆ จากนั้นเย่เฉินนึกถึงบางสิ่งและพูดกับ390ว่า อย่างไรก็ตามจากนี้ไปตั้งแต่ 5 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ทุกวันในช่วง 18 ชั่วโมงนี้คุณสามารถส่งคนอย่างน้อย 6 กลุ่มไปที่บนพื้นดิน พวกเขาสามารถใส่ชุดอัศวินและออกไปบนพื้นดินได้เป็นเวลา 3 ชั่วโมง แต่พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตอย่างเด็ดขาดออกจากเหมืองทองแดงโดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อไม่ให้ลมรั่ว 39 0มั่นใจทันที อย่ากังวลไปครับผมรับรองกับคุณด้วยหัวปักหัวปามจะไม่มีศพคนตายหรือสมาชิกในครอบครัวของคนตายออกจากพื้นที่เหมืองทองแดงโดยไม่ได้รับอนุญาต อัศเจรีอัญประกาศคู่ตกลง เย่เฉินนบยักหน้าและพูดว่า เอาละเรามาจัดเด็กให้ขึ้นไปทีละคนกันเถอะ ในไม่ช้าเด็กทารกและวัยรุ่นกลุ่มละกลุ่มเล่าก็เริ่มนำอุปกรณ์ยกของเหมืองลงมาทีละคนทีละคนไปจนถึงพื้นดินที่พวกเขาไม่เคยได้เหยียบมาก่อนในชีวิต มีหมู่พวกเขามีเด็กทารกอายุเพียงไม่กี่เดือน เด็กที่เพิ่งพูดพล่ามและวัยรุ่นที่กำลังจะโต เพื่อให้เด็กเหล่านี้รู้สึกถึงพระอาทิตย์ขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิต ผู้ใหญ่ทุกคนไม่ได้อยู่ในรายชื่อของชางจิงในครั้งนี้ แต่มีข้อยกเว้น กล่าวคือสำหรับเด็กทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 3 ขวบแม่ของพวกเขาสามารถทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองและพาพวกเขาไปที่พื้นเพื่อสัมผัสประสบการณ์พระอาทิตย์ขึ้นสายแรกในชีวิตของพวกเขา บทที่ 5068 เด็กอายุต่ำกว่า 3 ขวบจะมาพร้อมกับแม่ ส่วนเด็กที่อายุมากกว่า 3 ขวบจะมาพร้อมกับพี่ชาย น้องสาวหรือเพื่อน บนหลังคาของอาคารสำนักงานเหมืองทองแดง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีกว่า 700 คนสูดอากาศบริสุทธิ์ที่พวกเขาไม่เคยหายใจ และจ้องมองเส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกด้วยสีหน้าตื่นเต้นและคาดหวัง ในขณะที่ทิศตะวันออกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีซีด เด็กๆทุกคนตื่นเต้นจนไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา เพราะกลัวจะพลาดแสงตะวันแรกในชีวิต น่าเสียดายที่แม้เด็กๆเหล่านี้จะได้ยินพ่อแม่พูดถึงดวงอาทิตย์ตั้งแต่ยังเด็กแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าดวงอาทิตย์มีหน้าตาเป็นอย่างไร ท้ายที่สุดแล้วไม่มีแม้แต่ภาพถ่ายเดียวที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ในที่พักของผู้ตาย เด็กบางคนไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่พ่อแม่ของพวกเขาพูด นั่นคือหลังจากที่ลูกไฟส่องแสงขึ้นสู่ท้องฟ้า ทุกสิ่งบนโลกจะถูกแสงสว่างจากลูกไฟทั้งหมด เด็กๆเคยเห็นแต่แสงตั้งแต่เกิดดังนั้นในความประทับใจของพวกเขา โคมไฟสามารถให้แสงสว่างแก่บ้านได้มากที่สุดเท่านั้น แล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งบนโลกสว่างได้อย่างไร ดังนั้นในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดกำลังรอช่วงเวลาที่จะได้เห็นปาฏิหาริย์ หลังจากนั้นไม่กี่นาที ท้องฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นและมองเห็นเมฆที่เป็นจุดๆบนท้องฟ้าจางๆเว็บไซต์แร่แกม คันชู 8.net ท้องฟ้าที่คาดเดาไม่ได้ทำให้เด็กๆทุกคนประหลาดใจทุกคนจ้องมองไปที่เมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าและประหลาดใจพวกเขาไม่เคยได้สัมผัสกับทิวทัศน์ที่สวยงามเช่นนี้มาก่อน เมื่อความสว่างเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมองไปรอบๆทุกสิ่งบนผืนดินโดยรอบและทะเลอันงดงามก็มองเห็นได้ชัดเจนแล้ว ยืนอยู่บนดาดฟ้าของอาคารนี้คุณสามารถมองเห็นทะเลได้อย่างง่ายดาย เมื่อเด็กๆเห็นเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา พวกเขาได้ยินบรรพบุรุษของพวกเขาพูดถึงทะเลโดยกล่าวว่ามันเป็นน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดในระยะทางไกลท้องฟ้าและน้ำก่อตัวเป็นเส้นและทะเลและท้องฟ้าก็เป็นสีเดียวกัน สวยงามมาก เพียงแต่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจความหมายของการมีทะเลและท้องฟ้าเป็นสีเดียวกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เคยเห็นแม้แต่ท้องฟ้าด้วยซ้ำ เมื่อเห็นท้องฟ้าและทะเลแล้วคำอธิบายที่เป็นนามธรรมทั้งหมดก็สดใสอย่างยิ่ง ขณะที่เด็กๆอุทานแสงสีทองก็ลอยขึ้นมาจากทางทิศตะวันออกและเส้นขอบฟ้าสีขาวแต่เดิมก็กลายเป็นทองคำในทันที วินาทีต่อมาเส้นโค้งสีทองบนท้องฟ้าได้ยื่นออกมาจากอีกฝั่งของระดับน้ำทะเล เด็กคนหนึ่งชี้ไปที่ส่วนโค้งนั้นและตะโกนอย่างตื่นเต้น ดูนั่นสิดวงอาทิตย์นั่นน่ะเหรอ